ที่
เออผ่านมาทางช่องว่าเครืออีกถอดเหมือนคือนี่เมื่อกัน นางประพันธ์โน ราช ถวายปู่จ่ายของพันห้าร้อยบาทพร้อมกับแม่ครูจ่ายหรือยังยังไม่จ่ายเนาะ เขาแม่ครูก็เอาว่ะ
ของแม่ครูด้วยแต่อันนี้ยังไม่ได้จ้ะปู่ยังไม่ได้ติ๊บ
วะ
จ้ะ
ผู้ใดว่าได้
ทุกคนจ้ะปู่
ลืมว่ะเอาลืมเอาท่อนมาเก่าซื้อ
<laughs>
นางน้อยเข้ามา
สาธุปู่
นางน้อยเข้ามาแปดซื้อ อีนางเกวัน
จ้ะปู่
ท่อนร้อยซื้ออืม
ทอดลอยสิ
เอาท่อนมาร้อยซื้อว่ะ เอออันนี้นางน้อยไม่คู่เอาโอ้ต้องเอาแล้วไม่คู่ละมันนอนมันนอนอืม เออ เออถวายองค์ปู่สองพันห้าเนาะเออนางประพันธ์ขอให้มือโกมือรากมือโกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็ดูแลนะลูกนะจะลืมจะลืม
ปูจ้ะทอนร้อยสิบ
เออมาลอยคือเอา เอาได้เขาได้กันเหมือนลืมเขาให้มาลอยนะ
ครับปู่
ปูคะ
เขาให้ซื้ออื้อนั่งหนักลอยมือค่อยแปดซื้อ มายืมมา
ย
ครับปู่
ิ มทอดเก้าสิบ
มามายืม
ยิ้มทอดเก้าสิบ
เดี๋ยวว่างทอดเก่าซื้อ
อ่ะทอดเลยปู่ทอดเลยครับ
ปูปูทอด
ใช้ใช้
ปูทอดยิ้มสิบบาทจ้ะปู
เป็นเงือว่าเป็นเงือว่าไปวัดกันเหรอ
เอาน้ำหนักหน่อย
รีบเป็นเจ้าทันหรือเออคำพันมือพอเราเสียใจเด้อเด้อ
เอาทอดเลย
เพราะว่าลูกหลานก็ถือมือบุญห่วงค่ะ ข้างเงยว่าออกกระดาษเนาะเออนี่แหละเขาว่าทำบุญทางออก มันได้ดีขึ้นหนังเด้อเออผู้ใดถือให้พ่ออันตึกออกมาเด้อเด้อ มันมีปัญหาบางคนก็เออเสียเพิ่มไปโดยปริยายอืมคือกับกับวิญญาณกรเขาให้รอยนึงพอเอารอยถืออืมเอาดอกพร้อมอืมค่าตึกเนาะ
ไม่จ้ะ จ้ะ โอ้สามตัวเลยจ้ะ
ค่าพันพออืมพอกับอันหนักเนาะอืม
มันบ่สูง มัน
อันนี้นายชาติชายถวายน้ำสิบเก้าแขกนะลูกเนาะ เอออ้าว มาแล้วว่าชาติชายถวายพวกมาได้พร้อมกันอืม
จ้ะปู
เออรวมเป็นพันเกิดคือ
ลืมปิดโทรศัพท์
เออผ่านมาทางช่องอีนางเกวันคุณพ่อครับชาติชายว่ะอืม งวดไหนงวดไหนพ่อก็บอกแต่ชาติชายสิบเก้า พอดีงวดออกชาติชายก็เลยไม่คือครับ เพราะว่าชาติชายถือร้ายมันมันจนชินแล้วครับ มันชินไปชินมามันเหมือนเรื่องนะพ่อนะ พอดีงวดมันออกชาติชายก็เลยชินไว้ไม่เอาอืมเออผ่านครับเอองวดนี้ผ่านครับ เพราะว่าชาติชายเบื่ออีกพ่อนะบอกจะสิบเก้าว่ากันว่าชาติงวดนี้จะบอกสิบเก้าอีกรู้เลยชาติชาย ยังว่าละบ่เป็นเรื่องชาติไทยเลยเพราะว่าชาติไทยว่าท่านได้ ต้องเอาให้ได้คือเก่าหูจักว่าชาติไทยอืมเข้าใจยัง เออ พระชมขางบุญคือพอเออถวายน้ำทึบเก่าแผลอาหารมือโคกมือราบมือโคกมือหมานะลูกนะ หึ่งหึ่งแล้วก็รู้กันนะค่ะค่ะอืมอ้าวมา
เอฟซีจ้ะปู
เออเอฟคือผ่านทางข้ามบักเขือเอกว่ะอืมอ่าร้ายกูร้ายคนขอหามือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึ่งหึ่งแล้วก็รวยๆนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่มเอามาเข้าค่ะเร็วทำเวลา
ของลูกของเสียเอกจ้ะปู
เออใครรู้อืมโอ้คือมือจับพันไม่มือร้อยเลยอืม
โอ้
อืมผ่านอืม
ถูกสามตัวตรงจ้ะปู
เออ เออมันเป็นก็คือปกติให้คือ
จ้า
อ่ะขอให้เรื่องกอกก็บอกคือมือขมือรักมือขมือมัดอายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะจะเริญจะเริญวันนี้เอาสิบเก้าหมดมือหมดเงินแล้วก็สิบเกิดนะ
จ้า
ครับ
สิบเก้าแล้วก็สิบเจ็ดไป
ปู
ใช่
ทำบุญ
เอาแม่ปัทมาพรค่ะ
วันนี้อืมอันนี้ของใคร นางปัทมาถือทองเออคือนางปัทมาวาไรตี้วัน
ปัทมาพรว่าอะไรอีก ของสี
จ้า
เอออ้าวอาหารมือขมือรักมือขมือหมายเออข้าบ่มาเต้นเสียหาร้อย
ห้องสี
ทองถือถือทองละอืม ปัทมาพรทองถือไงอืม
ของกบของปู
อ๋อได้กบกับมือวันนี้คือเปลี่ยนคือกับมือว่านได้เขียดอืม
เขียนกับเอะ
อ๋อเขียดบอกเอ๋เขียดดองแดงเนาะไอ้เขียดดองแดงไอ้กบเขียดดองแดงอืม อ่าขอให้ลูกทั้งสองมือกบมือรักมือกบมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะเออจะมาเต้นมือได้ว่างนะหูจักว่าจะมาพ่อย่างให้กบมากินกับปลาทูแล้วลูกเออมันจอยเราเด้อมันเป็นเขียดบักเอ๋บักเหลืองเราเด้อพ่อเบิ่งจะได้ไปอุ่นแต่เช้าจังงอนกินกับปลาทูเอากับปลาทูให้ผัวกิน ปลาทูมาว่าอะไรกินมันคือเป็นกันคือเออมันอร่อยนะพ่อว่ะค่ะมึงรู้ผัวก็ได้ เอออันแกบอกเอ๊ะก็ตามเขาได้ดีเขาให้กันกินนั่นกินเมื่อจะดื่ม
ครับปู
เออมันอร่อยนะพ่อไม่ใช่ไม่ใส่เกลือเยอะอืมเพราะรักษาสุขภาพว่าใช่ ลืมบอกคุณพ่อใช้แค่ละขวดแล้วมันจัด ก็เข็ดเนาะอันนี้แขกว่าใช้ต้องไปเลยไข่ว่าขาดอยู่เพราะพอว่าไม่ใส่เนาะ ไม่ถือขาดมองไหนเนาะ แคบเหมือนเดิม อร่อยคือเก่า อืมกินน้ำไปกับแคบคือเก่าบักพร้าวเก่านัวน่ะ
ข่าวเก่าหน่วย
บักพร้าวเก่านัวมาถือเป็นเก่านัวคือนั่นถือเป็นเก่าถูนพอว่าทางก็เรียกจะมันแบบเติมเนาะ
จ้าปู
อืมคือบักพร้าวน้ำไปกับแคบคือเก่าแต่ว่าจะลืมเก่าอืม
จ้าปูไปทำบุญมื้อนี้จ้ะ
ขอให้มือเก่าวันนี้ลูกหลานจะไปร่วมทำบุญที่วัดโนนจำปาใช่ไหมวัดโพขุมต้นโพเยอะๆอืม
จ้า จ้าปู
มือปูเท่าเท่าสูงถึงเก่งเนาะ เป็นนักมาจมแต่เขาก็หาว่าคือว่าเตรียมตัว ขาไงว่าลืม
ครับปู
หาว่าจะคนไหนแต่ใครว่าอยู่แบบพ่อว่าข้างว่า เพราะว่าว่าผู้ใดลืมบอกเรื่องผู้เฒ่ามันโกงหนูเนาะ
ครับปู
เฒ่าแล้วจะให้ลูกหลานรำคาญกับมือนะผู้รังคนนะ เออเฒ่าแล้วก็เฒ่าเด้อ บางเทื่อบางชื่อผู้เฒ่ากับมือคุณค่าแล้วลูกเนาะ บางเทื่อบางชื่อจมไว้โอ้จะมาน่านตายผัดว่าเรื่องคนก็ได้เนาะ เออห้าทั้งเทื่อกับว่าเป็นประโยชน์ว่าฉันนี่หลายจะเฒ่าหลายแล้วลูกเด้อ เออสมควรตายก็ตายค่ะ มันยากลูกยากหลายนะ ก็พิจารณาจากของนะลูกเนาะเออผู้ใดเฒ่าแล้วเออกูพ่อตายแล้วก็กั้นใจตายถ้าเด้อเด้อมันเข้าละมันผู้เขาเบิ่งเขาแง่ไหมทั้งปล่อยทั้งแข็งเขาเขาจะเป็นบาปเป็นกรรมเนาะ แม่บ่ลืมขั้นหูจักว่าจะของเก่าคือแบบเฝ้าตายแล้วลืมเด้อ
ครับปู
เออจะเฝ้าหายใจก็กั้นใจตายซะเด้อมันเฒ่าเนาะ โอ้ยเพราะว่าให้เกินเก้าสิบเก้าสิบพอดีตายลืมอืม
ครับปู
เก้าสิบพอดีปู
เขาก็ตายเขาก็ตายเก้าสิบมาเขาก็ตายอืมเนาะ ว่าพ่อว่าอยากตายหรืออยากหอหอเก้าเกตเรื่องว่าค่ะ อันนั้นก็เรียกจะเรื่องอธิษฐานไขมันเนาะลูกเนาะ
จ้าปู
ครับปู
เออแต่ไขมันหอกาอธิษฐานอ้าวเท่านั้นละมันมีปัญหาเอาแค่นี้จบเนาะลูกเนาะ
จ้าปู
พ่อมันอยู่เป่าว่าว่าค่ะ กับพ่อหูจักน้ำเขาถือให้ออกว่าออกเนาะลูกเนาะอันนี้กับว่าลูกคือกัน แต่ว่าขั้นอยากหูจักกับผู้หลักไปวัดน้องกับป่าไปฟอดแอก่อนเอ็นห้าเพิ่นใหายเนาะ พ่อลูกไปนั่งว่าเอาไปใช้ใช้มันถูกถึงเรียกกันอืมหาอีน่าไปปุ๊บกินได้วันจะขาบเรื่องๆ ไปย่ำไหลใดหรืออีนั่ง เออท้องขนาดนี้เขย่าแล้วนะ ระวังหก
ระวังหก
หกหรืออะไรหกขานั่นแหละ
อะไร
เอาเนี่ยเอาไป
จ้าปู
ไปให้แม่ครูจุดนะคนอื่นจุดไม่ถูก
จ้า
ไม่ไม่ครูบายอะไรออกอันนั้นแหละ ไม่หมานแต่อีนางกองกอยบายคืออะไรกูเสียเงินทุกที
โอ้ยบ่บายอะปูเอาไว้จ้ะ
โอ้ กูไม่ผ่าน บายได้แต่อย่าจูด เดี๋ยวมันจะเพี้ยน เข้าใจโอเคโอเคเนาะ
จ้าปู
อ้าว ให้ลูกรักมือโขกมือดับมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้ออายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยสำหรับอีนางยืมกับ บักท่ายราชื่อว่าจังไหนก่อน
บัวจ้ะ
นายบัวว่ะอืมนายสายบัวเนาะกับอีนางสายยืมอืม
จ้ะ
เออเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
จ้า
พ่อให้ตื้อไปแล้วลืมเมื่อละเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเอออ่ะ
จ้า สาธุ
จะเริ่มจะเริ่มลูก
สาธุสาธุสาธุ
เด็กรถปูมาเนี่ย ก็ตรงกับเลขรถปูหมา
อืม
เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดเนี่ย
เออแม่นอีหลี
รถปูหมาสามตัวเลย
เราให้สามตัวด้วยงวด
มันออกตั้งหลายรอบเนาะ
คือออกปวดออก
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์
อายุปูเรากับเจ็ดสิบแปดปี
นั่น
ปูหมา
แปดเก้าหรือเก้าเก้าสองรอบ
เข้าไปจุดธูปอยู่วัดโนนจำปาเขาเข้าไปจุดธูปอยู่วัดนั้นก็ได้เจ็ดเจ็ดแปดใช่ไหมมันเลยมั่วแปด
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขตัวเบอร์เนาะค่ะ ค่ะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดค่ะบ่มักก็เลื่อนผ่านค่ะ เพราะว่าสายบุญของปู่ตาปู่ชีปะขาวค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ก็มีอยู่เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะแปดศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็สิบเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ก็อาจจะว่ามันหลายตัวเพราะว่ามันหลายรอบเนาะค่ะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งค่ะ อาหารรายวันเราก็หลายรอบอยู่ค่ะ ก็พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยแล้วให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆสุผู้สุคนเนาะค่ะ ลูกหลานปู่ตาปู่ชีปะขาวค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ